ขอโทษจริงๆเพราะว่า ในท้ายที่สุดจุดของสสเขาก็ย้ายไปตั้งพรรคใหม่ ไปตั้งพรรคใหม่ชื่อพรรคก้าวไกลในความขอโทษ ส่วนผมหมดผมโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็มาเจอพี่น้องประชาชนต่อนะ งวดหน้าจะไม่มีดีใจด้วยครับ ครับขอบคุณครับครับ
เองเนี่ยนะคะออกไปดังนั้นท่านจะเห็นว่ามีข่าวนะคะมากมายในการที่แสดงถึงว่าแต่ละประเทศเริ่มกีดกันทางการค้านะคะแม้จะไม่ใช่รูปแบบเข้านะคะหรือว่าอาจจะมีการออกเงื่อนไขต่างๆเพิ่มขึ้นนะก็เลยทำให้เห็นโอ้ให้ไอประเทศไทยเราเป็นจริงๆแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่ไตรมาส 4เนาะช่วงปลายปีตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะตัวเลขเศรษฐกิจเราเนี่ยมันเริ่มลดลงแล้วแต่มันยังแบบขั้นติดคือตัวอัตราการเจริญเติบโตนะคะของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะอยู่สัก1-2%นะคะทีนี้เนี่ยสิ่งลึกแบบถูกเนี่ยนะคะเข้ามา ประเทศไทยนะคะเมื่อเรามีการ คำนวณนะคะที่เกิดจากอุตสาหกรรมนะคะผลิตภายในประเทศนะคะเราก็จะผลิตเช่นพวกชิ้นส่วนยานยนต์นะคะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะคะไปหมดแล้วก็คือมันไม่เกิดการสั่งซื้อนอกนะคะจากนอกประเทศแล้วเกิดอย่างขึ้นนะคะหนึ่งนะคะโรงงานจ้างงานลงรายได้ลดลงแล้วมันจะเกิดผลกระทบอย่างต่อไปนะคะเมื่อพนักงานตกงานถูกเลิกจ้างนะคะก็คือไม่มีเงินไม่มีรายได้แล้วมันก็จะส่งผลให้เงินภายในประเทศเนี่ยนะคะลดลงอันที่สองนะคะก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวท่านสังเกตนะคะการท่องเที่ยวตอนนี้มันเงียบ
695 คะแนนในเขต 2 นะครับเลือกสสของพรรคอนาคตใหม่มาแล้ววันนี้เขาทั้งสองคนได้ ย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนะครับผมในฐานะตัวแทนของอดีตเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่มาก่อนนะฮะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนแรกและเป็นคนเดียวเพราะพรรคมันถูกยุบไปเรียบร้อยแล้วผมต้องขอโทษอย่างยิ่งเป็นตัวแทนทั้งของกรรมการบริหารพรรคเก่าเป็นทั้งตัวแทนของคุณธนาธรเป็นตัวแทนของพวกเราชาวอนาคตใหม่ทุกท่านขอโทษพี่น้องประชาชนจริงๆครับและหวังว่าพี่น้องประชาชนจะให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งในการเดินหน้าต่อสู้ในทางการเมืองเพื่อประชาธิปไตยต่อไป พรรคอนาคตใหม่เนี่ยเราก่อตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะครับคือคณะกรรมการการ161นะครับวันที่ 3 ตุลาคม 2561 หลังจากนั้นเราเริ่มรณรงค์รับสมัครสมาชิกพรรคนะครับในวันที่ 6 ตุลาคมเปิดรับสมัครผู้สนใจเข้ามาเป็นตัวแทนเป็นผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่ แล้วการเลือกตั้งนะครับทำงานกับพี่น้องประชาชนกับสมาชิกมาอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดเราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน 6.3 ล้านคะแนนได้สสมา 88 คนแต่ถูกสูตรคำนวณพิสดารของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผมกลับไปสอนหนังสือคุณธนาธรกลับไปทำธุรกิจแล้วรอ 10 ปีกลับมาใหม่ผมเชื่อว่าคุณธนาธรและผมจะไม่มีคดีความอะไรเลย จะใช้ชีวิตอย่างสบายๆอยู่รอดปลอดภัยสบายใจสบายกายแน่นอน แต่ถ้าผมกับคุณธนาธรและเพื่อนๆอีกหลายท่านตัดสินใจเลือกทางที่หนึ่งคือหมอบอยู่เฉยๆ10 ปีรอเวลานั่งนับปฏิทินทุกวันแล้วกลับมาใหม่ ผมคิดว่า คนที่คิดเรื่องการยุบพรรคกระบวนการทางกฎหมายต่างๆเหล่านี้ก็จะได้ใจไปกันใหญ่ ได้ใจไปกันใหญ่หมายถึงอะไรก็รู้ว่ายุบแล้วมันทำได้สำเร็จจริงๆยุบแล้วมันทำให้แกนนำหายไปยุบแล้วมันทำลายพรรคการเมืองให้หายไปยุบแล้วมันทำให้ความคิดแบบอนาคตใหม่หายไปได้อย่างน้อยๆก็10 ปี นะครับเราไม่ต้องการให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้เราจึงตัดสินใจเลือกทางที่2แทนครับคือตัดสินใจขึ้นมาต่อสู้ต่อทันทีนะครับอยู่บ้านเฉยๆแล้ว10 ปีกลับมาใหม่มันไม่ใช่แค่เรื่องของพวกผมเท่านั้นเรื่องนี้มันใหญ่กว่าพวกผม ผมขออนุญาตเป็นตัวแทน สุดท้ายยุบพรรคปุ๊บย้ายไปที่อื่นต้องเป็นตัวแทนมาขอโทษเลยนะครับครั้งหน้าขอโอกาสเริ่มใหม่นะครับ